Wilson Promontory.
มาถึงนะคะ เราต้องไปเอาเสื้อกันลมนะคะ แล้วก็กินยาแก้เมาเรือ แล้วก็เดินเดินไป
อาหันมา
ที่จริงนะเรามาสายเกือบไม่ได้ขึ้นเรือแล้วแต่พอดีว่ามีลูกเรือเด็กน้อยนะคะ
อุ้ยทำไมกล้อง
ซึ่งไปรอบสุดท้ายพอดีเราก็เลยเดินตามเขาทัน นี่บรรยากาศขึ้นเรือคือสวยมาก เป็นแบบติดริมชายหาดก็คือสวยมาก แล้วเรือเขาอย่างเก๋อะเป็นเรือที่แบบทั้งขึ้นบกขึ้นน้ำอะเลิศ ก่อนขึ้นเรือนะคะ ไกด์ก็จะอธิบายเรื่องความ safety ซึ่งเราเน้นฟังไม่เน้นเข้าใจนะคะ นี่เซลฟี่ไปกันสี่คน นี่เสื้อกันลมคือใส่แล้วยาวมาก นี่บรรยากาศก็คือเลิศมากแบบวิ่งไปตามชายหาดคือแบบสวยมากนี่ ระหว่างทางก็จะมีไกด์บรรยายแล้วก็อธิบายสิ่งต่างๆมากมายนี่ คือเกาะอะไรก็ไม่รู้แต่ตัวเนี้ยเหมือนคาปิบาร่าเลยอะคือแบบน่ารัก แล้วเขาก็พาดูนกอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคือนกอะไร นี่คือนกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ นี่บินไปบินมา นกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ก็คือ
That's a juvenile? Yeah, that's what Howie was saying. So it's hard to tell uh, between the juvenile. It's hard to tell between the juvenile and the, um, the adult, but the wedge-tail, because they look like the wedge-tail eagle, but the wedge-tail eagle is much bigger.
นี่แล้วเกาะอันนี้ก็คือเป็นเกาะที่อยู่ดีๆก็มีน้ำตก ซึ่งเขาบอกว่า Amazing มาก ซึ่งแบบ นี่คืออุ๋งอุ๋งตัวแรกที่เจอคือแบบน่ารักคือมันตัวเล็กแบบตัวเล็กมาก น่ารัก
Cute, that little
It's so cute, it's so many. ตรงนี้ก็คือเป็นเกาะแหล่งสะสมแมวน้ำเลยคือเยอะมากนอนกองกันเป็นปิงเลย แล้วเนี่ยคือน้องอ้วนมากแบบอ้วนแบบอ้วนอ้วนมากๆเลยนะอ้วนมากเลยนะ ระหว่างทางนะคะไกด์ก็จะมีจุดแวะให้เราถ่ายรูปตลอดเวลานะคะ ซึ่งถ่ายรูปคือสวยมาก อันนี้เป็น Skull Rock นะคะ เกาะรูปหัวกะโหลกก็คือแบบอลังการใหญ่มากให้ความรู้สึกแบบ มันต้องมีเพลงอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวเวลามหาสมุทรอะที่มันแบบตื้อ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 อะไรสักอย่าง
Now you can see the impact of uh, the westerly, southwesterly Storms over millions of years. So that top
แกน้ำสีฟ้าแบบฟ้าฟ้าเลยอ่ะ
ถ่ายวิดีโอ วิดีโอนะเนี่ย อุ้ยแต่มันสวยถ่ายยังไงก็
Skull Rock stick. Um, feel free to stand up, take photos.
นี่ระหว่างทางไกด์ก็คือ entertain สุดค่ะแบบตีอะไรนะขับเรือให้เป็นวงกลมนะมันจะสนุกมากแล้วก็สี่สาวเรากรี๊ดหลังเรือในกรี๊ดสนุกดูสาวไทยตัวแทนสาวไทยนะคะเรือไกด์ก็คือแบบ enjoy มากพวกเธอแบบเป็นตัว entertain มากเลยดีมากเลย
แก นอนอาบแดดค่ะ
เป็นการล่องเรือที่เรามองว่าแบบคุ้มมาก
วันนั้นที่กันความเครียดมาที่ปาก
ล่องประมาณชั่วโมงกว่าแล้วระหว่างทางไกด์ก็จะมีบรรยายแล้วก็มีจุดถ่ายรูปแล้วบรรยากาศก็คือสวยมากนี่ขากลับก็คือเหมือนเกาะในหนังการ์ตูนโมอาน่าคือสวยมากคือแบบเรือโคตรเก๋อะเธอคือแบบทริปนี้ได้รูปเยอะมากเพราะถ่ายมุมไหนก็สวยแสงมันสวยแสงส่งคนคนส่งผมผมส่งอะไรล่องเรือเสร็จก็มากินพิซซ่าอยู่รถนะคะซื้อจากอุทยานอร่อยมากต่อไปนะคะเรามา
เนี่ยแล้ว
Squeaky Beach นะคะมาเล่นน้ำที่หาดนี้ก็คือไม่ไกลจากจุดที่เราล่องเรือเลย ก็ไม่เข้าใจว่าเมื่อวานเราจะไปขึ้นภูขึ้นผาเพื่อไปเล่นน้ำทำไมนะคะในเมื่อหาดนี้ใกล้มากค่ะสะดวกมากก็คือขับรถไปถึงหน้าชายหาดเลย แล้วก็วันหยุดสุดสัปดาห์เราก็หมดแล้วอุ้ยได้เวลากลับเมลเบิร์นแล้วนะคะ ก็คือแบบไม่อยากกลับเลย อันนี้ก็คือสรุปค่าใช้จ่ายในการไปเที่ยวทริปนี้ค่ะ